สวัสดีค่ะบัดนี้วันที่30พฤษภาคมพุทธศักราชัเป็นวันที่30สิบ ทีข้าพเจ้านางสาวพิมพชนงพัทรศชริธนากิจขอถวายสิ่งสวดสัธยาภิษฎพระปรีและมนต์ต่างๆถวายพิธะบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาชาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอหนึง 1. บทการพระัฒนาตายอรังสัมมาสัมพุทโธระกวาพุทงพังภะกวนตังอภิวาเทมิ สวาสาคโตพระคัมภีร์ธรรมธรรมังนามาสามนี้สุปฏิปันโนพระคัมภีร์โตสาวกสังโฆสังฆังละมามีสองบทบูชาพระภัยรีพินาทอะหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังประดิเนพุโตกุณเนหิทะรมานูธานิปารมีหิจติสติยาวัชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสนนางคัโตนี้ ขตักูเชมิรัตนนต์ยังทำเมัองจดามิโสทินาสามบทสวดชุมนมเทวดาสมันตาจักรวาลรสุอัตตาคัจันตุเทวตาสตาังมุริยาชัศาสูนันตุสขาโมคทางสักเคกามีจารุเบคิริศิขารัตเถจันเทวเขวิมาเนทีเปรัตเถจคามีตารุวะนคกขานิเคหาวัตถุไม่เคเต อุมาจายันตุเทวาชลธัลวิสมียักษ์ขันถพนาคาดีตันตาสันติเกยังมุนีรับวจันต์นางสาวโวมีสันนตุธรรมะสวัณกาโรยัมพะทันตาธรรมะสวัณกาโรยัมพะทันตาธรรมะสวัณกาโรยัมพะทันตาสี่บทสวดบุพพาพาคณะอากานนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนาปารถาพุทธังสรณางกระชามิธรรม สังฆังสรณะคาามีทุติยมปีพทดทางสรณคชามีทุติยมปีทำบังสรณคาฉามีทุติยมปีสังฆัางสรณคาามี ตาติยมปีพุทธังสรณะคาฉามิตาติยมปีธรรมังสรณะคาฉามิตาติยมปีสังฆังสรณะคาฉามิโอโคสุสัจจคิริยาคาถานัตถิเมสรณงอัญญพุทโเมีสรณะวรังเอตนะสัจรวเชนัสสุติเมหกตุสัพพฐานนัตถิเมสรณงอัญญธรรมโมเมีสรณงวรังเอตนะสัจรวเชนัสสุติเมหกตุสัพพฐานนัตถิเมสรณงอัญญสังโฆเมีสรณงวรังเอตนะสัจรวเชนัสสุติเมหกตุสัพพฐา เจตบสวุติรัตนปนามคาถาผู้ทางนัมเมรัตนภูตะสรีราชิตตังธรรมังนัมเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสางครังนัมเมรัตนภูตะสุสีลทิติเอตังนัมเมติรัตนังตารตตราตนาณตยะวังสัมมาสมุสริตวัตถุวิเศษะภูตังอัญโยยายะยุตยุตตคุณโยคะาวะสปาวตังอสุมิตยมหิปิเตทวะยถาติทันเตเอตังเอกลงวินาตติตะเดสะ มะสัมเวนาโลกากะจักาจากะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูทภูตังคันภิรยา,าณาวิสายาังอติตุตะสถังวิญญูหิปันทิตะชานหวิวิวิชัญญารูปังโรกรมหิเกหิจิกตัตจุปะรพันิยังเกสันจิสุทุวิธิตางคุณะกา,ายตยายะนามีหิเจวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสุมุตสะปาสตังมัณณสิพุทธ ปะสาทาทานางังคุณญติการนะมากสมุตตมะปุญญตนาภูตังทุกขาปมุจจะณมุขะสระนังคตาคาตานางังปูชาระหงสุปะระมังอภิชันิยังนิพานะสสิกริยายุป,ปะนิสัยะถังสัม,มาเกิเลสามาละลโสธานาสิทธิยาจะสาธุมีอาตตปุสะละเลหุปเสวนิยังป้าเน,านหิจาปิสรารนังฆะมียะเมวะตาสมาหิตังติรัตาน,างนงตังสารนังขะตงหะตันติ รันตีนที่วางคาะเนสุณมาสมานาผูใ้ชัยมาจาปิสัสตานสุปัสัน,นจิตาทัฐานุป,ปาริจาริยาสทาราตาจากุญเยนาตตาสุกะเตนะสุขีพระเมวุตเตชนาตตา,าสจะสภาปิสุวติหุตุโยเจทธรรมะวินยัยมหิปะนา มานาูโตโลกุตตราพิสมะโยนิยโตสุโูชมังตะโศปะนิสะยะจะยายะอายมัมปิโหตุวัตุตะเยปริจิตโตสุปะสาธะซาโรแปดนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโหโหะมะลามกัะโถสามังวะพุทโตสัพโตสุมตุตโตมาราสัตปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขยัง ชาณยังวิเนยังพุทธ,ธังวรันตังสิรสารนามามิโลกัสสนาัจาวินายกัจจตันเตตสาตชิชยสิทธิธหุนตุสัพพันธาย,ยาจาระจัาวินาสเมนตุธรรมโมชยโยโยวิทยตัสสะสัตถุทัศิสิโกโลกัสสาวิสุทธิมังคงังนิยานิโกธรรมมราธราสาารีสาตาวะโหสถีกัลโสุตินโนธรรมังวรันตังสิรสารนามามิณะมา โมหะพารังอุปสรรตธาอาหารตันติยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธะเสนาตุกะตานุโคโยโลกะสัพปะปุปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันติโยชะโจะสวขาตะธรรมังวิธีตังกรุติสังขารวันตังเศปสานามามิพุทธานุภาพพุทธังสมาสีลัทธิเทิงตันติยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ นาบนโมการะอัตถคถานโมอาราตโตสัมมาสัมพุสะสามะเหงเสโนนโมอุตตมัทธมัสสะสวะขาตัสีวะเตนิทะนโมมหาสังฆสสะปิวิสุทธะสีลพิติโนนโมโอมาตายะยารัตสารัตนาตยัสสาธุกังนโมโอมัคตาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสปิมะนโมการะปภาเวนะวิฆาสันตุอุปทวานโมการานุภาเวนะสวัตติหุนตุสัพพทานโมการะสัตเตชีนะวิธีมะหิหงิเตชวาสิบบริสุทมหาสมัยสูตร เอวัมเมเอตังสัตสามัญพระควาสักเกสุวิหารตับปิกับปิละวัตุสมิงมหาวเนียมหทัพิฆุสังเกณนัสติมัต ัจจมาติหิพิขุเสงสพิเหว่าอาหารเทหิทัศเสงจโคกาตตุติเวตาเยปุเดสนิปิตาโนติภาขวันนัทัศนิปิขุสังกจัตอัตขุจตุนังสลาวาสกายิกานังเทวานังเอตระหิอะจังรุปะขวาสักเกสุวิหารติกปิลวัชุุสมงมหามณมาตาพิขุสังกินสติมมัจจามาติหิพิขุเสงสพิเหว่าอาหารเทหิทัศสงโรกาตตุติเทวตาเยปุเดสานิปิตาโหติภาขวันตังทัศนิปิขุสังกจัตเยนุมะยามป พลวัลภุริโสสามิทิฏฐาวาปังภาษาเรียกภาษาวิตังวาปังสามิเชยวะเอ๊ม่มีวัฏฏามาสีสุเทวสุอันตรายิธาภะคกวัตตัวปูรัตตปะตุระหังสุอัตตัตาเทวตาภะคัมันตังอภิวาเทวตาเอกามันตังอัฐังสุเอกามันตังพิตาโคเอกาเทวตาพระคัมตัสันติกีมังคตังอภิสีมหาสมณะโยปาวะนัสสมิเทวะกายาสมะคถาอัคคตามหาอิมาธรรมะสมะยังทักกิตาย เยวะอปาเรชิตสังขันติอัตตโกอปาระเทวะทาภะโตสันติมังคะถาวอภาสิเตตัตระพิกโวตสัมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังคังสุสารินทิวเนตานิฆาเหตวะอินทราโยนิกขันติปันติตติอัตตโกอปาระเทวะทาภะโตสันติมังคะถามอปาสีเตวะกิลังเชตวะปริคังอินทกิลังโอหัจมีชาเตสารันติสุทายวิมาราจักโมาตาสุรันตาสุสูนะขติอัตตโกอปาระเทวะทาภะโตสันติมังคะถาวอภาสิเยกิจิพุตังสะรตเัสันติังเทวะกายังปปะรริิิุเสันตต อตโภาคาวพิ่โมันใจศีเยปุญพกเวทัสุตโลกาธาปุสุเทวตาสัิปจาหุตตาตัทกษะพสังจยปิเตพิกบวอหิสูอิมตาานโตสามาสัมพุตาเตสัพมนตางเอตระมเยวเทวตาสันนิปตาอหสูวิยะติเมงเอตระเยปิเตพอภิิสติอนามะ อานาค้ตามัทธนากันตุสัมมาสัมพุทตเตสัมพิกวอันตานาเอตระมเยวะเทวตาสนิปติตาอภิสันติเยตระพิเมหังเอตระยิอจิกิสามิพิกกบเทวะกายนามอานิกิทิยสามิพิกกบเทวะกายนามอิเทสิสามิพิกกบเทวะกายนะนามานิตังสุนันทาศัพส์จัมมณิกัสสุปโลกะโลทะสภาสิสามิเตเอวามันเตติโขเทพิขุภะวะโตปะพะกวะโตปะจตุสูงพระกวะเอตถาโวจะ โลกัมะนกาสามียถาพมมาตะทักสิตาเลสิตาคิริข้าปะังปุหิตตาสมาหิตาปุทุเสียมสันีนาโลมาหังสาพิสัมุโนโอตาตมะนาสาสุทาวิปัสสนนัมนาวิลาปิโยปัญจสติยะธวมวะเนกขปิละวัฏทะเวตตุมันติศิสสาสาวกเการานรเตเทวะกยาพิคันตาเตวชนะิภาวเตยจตตมปะมกะลุงสุตตาุทสสะานังเตวเตสัมปตุระงยานาอันุสานาทัศนามาปิเกนสะมาตะคุงสหัสังอาสสตุงตันิอิกิสหัสานังอันุสานมตะค

เพราสามบรรดาปัจจสตาแยกขันนันตะวันน้โนอิที่มันตัวที่ติมันตัวนั้น,ดดน,ม,ม,านามันตัวเฉยินมตัมนาพิัมพิั ชาหิโขเวปุลสานิเวสนางพิยนังสัตตสหสังยขนางไปนิพุปัสสาสติผู้พิโรชชาหิโกโสภคเสิติวะนางปุริม้รรจตดสังราชาทัตระขุปัสสาสติ้ามณที่ปติมหาราชาสัจสโสูตาปิตัสสาขะาหนามหาภระอิทธิมตุติมวนตุสัสิมังะมนาพิฆมุโมนสุวิตินวะนางทักขินาจติที่สังราชวิรูปโหปัสสาสติผุมนาทีปติมหาราชาสัสโสตาปิตัสสาขาหบุญทานนมามราอิทธิมชติาต สวนนนัม้ามาพลาอทีมัต้สิมัตวันตสานามะมสิินันุตรันจะติสังราชาุเราต่อาษาสติยะกกาิปฏิมาราชาโสตปิตัสาวนานม้ามาพลังที่มันตสติมนต้ิวันนันตัวศสนาธตรมะพี่กมุพกสิรินันท์อุริมัติสังทตราโกลกินแิรูปโกปะจิิณวิรูะโกภูเอราอุตรังจัติสังจะตระเนมหาลาซาสัมปันจะตระเวนทิศาทานธมะ ัวิปุตตองสหสันทาโนกามาเสธโฉจะกินโนวันทุนิมันทุจปานโอปะมัญโยจะเทวสุตโตจะมาริจิตจะเสโนตคันทัพโนโรชาโนสโคอาคูปันจะศิโคเจวากินวารุสุริวัจจสาเอเตเซนเดจะราชโนคันทภาสหราชทุพี ที่พาทิชาปักิ่วิสุทธเจสักกูเวหายลสาเตว่นามัตตปตาเิตราสุปนาอิติเตสานามังกพยัญตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตแขมมาตสีวุทโศนานิวจันอุปายันตาราคาสุปนาสารนามังคังสุขุธังชิชะชิตาว่าเรื้ วชรหัตเถนะสุมธางอสุราชิตาวาพาตโรวาสวัสเศตอิทิมัต์โตรสันนกรลคันชามหาปิสมาอสุราธนเวคาสาวปจิติสุจิจะปะนางปะหาราโทนโมจีสัสตันจักรลิปุตตนาสเพเรเวโรจจนามกาสันหิตว่าพลิงเสนางาองทงปาข้ามสมัยโยานิพันธ์เติุนัสมุติานังอาโปจัทยวาปัทวีจัตยโชวาโชตาข้ามงวนาวัดลนาเทวาโสมโมเจริะศาสนาสหเวตาลุกนาไกยกาปุเตวาเจริญสันนิกรันิเตอรสธัควาย เทวสารลิจัอสมาจตุเวยามานั่นทัศสุปนิสาเทวะจันทามคุปรกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุรยะมุปรกิตานักขันิปุรกิตาอกุมันทาวาลากาวสุนวาสโบเสโถัโกปาคาริททโททัเตกายาสปนาตตวันิโนอิติติติมตะวันตวินมนาิกมุิุงสิเมนังอตคูสาคเทวะจละมาคิสีขาเรว่าอาริตกาจรรชาจัปุมาภุพัติภาสนวัุนาสารมาจจจุต มังพิโกนาสิมติมนังสมานามาสมานามานุสานุสุตมานุสุตมานุอสุมานุสุตมานุสุตมานุสุะมานุสุตมานุสุตมานุสุะมานุสุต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 มันโุสุตมันุสุตมานตุสุตมาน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 ุสัตมานุสุตมานัสุตมานุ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 ส เขมริยาลุสตายมัปัตกาจายาสิโนสมพิตกาลามาาจเตมาจาสวานิมารติโนอาคุอาทาุปรานิมิตาทัสเตติกยาสนานัตวานิโนอิติปันตตจตมันตนาโตจโนมัตมนาอธมิกุนัสิตวนังเตวนิกายาสนานัตวานิโนนามันวเนะอคันุเจันติสทิสาสหะพระพุทธตวคีรังโอตตินนมาสวังเคโคตังคังจันวาสิตาสิตังสุภมาปรามโตจัตาอิตมัโตสหัสันนัง Samagayo Rasasiso, Tathatap Isara Akhu

ชนเนสุตตติสิบเอ็ดวัสวดมังคลาสุตังอสีวนาภา,ารานังปฏิตานังจสีวนาปูชาจปูยะชาณียานันางเอตามังคละมุตตังปฏิรูป,ปเทศะวาโสจปุเพกัตตะปุญยตาอัตตสัมมาปณานิติจจะเอตามังคละมุตตังพระหูสัจจันจะสิปัญจะวินัโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจาวะยาวาจาเอตามังคละมุตตังมาตาปิ ตุอุปทานังปุตตะทารสัสังข้าวโหะอนากุลราชกมันตาเอตัมมะขะรมุตตมังท่านาจะทำว่าจริยาจะยาตะการนันจะสังข้าวโหะอนาวชานิตัมมานิเอตัมมะขะรมุตตมังอารติวิรติปปามัชปานาจะสัญญาโมอัปปามาโทจะทำเยสุเอตัมมะขะรมุตตมังคาระโวจะมิวาโตจะสันตุทีจะกตะตันยุตากาเลนธรรมวสามะนัง เอตัมมะขลา,ามุตตังคันติจะโสวะจัสตาสามนานานันจัทัสนังอะกาเลนะธรรมาสากัจฉาเอตัมมะขลามุตตังตะโปจัปภมัสาริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสาสัจจคิริยาจะเอตัมมะขลา,ามุตตังภุปัสสาโลกะธรรมีหิจะตังยถานากัมปติอะโส อโศกังวิรชังคีมาเอตามังคลมุตมังเอตาทิสานิกตะวานะสัพพันทะมะปราชิตาสภพสโธทิงาชันติตันเตสังมังคลรมุตตมันติสิบสอสรรคัตนปะริตยังกินชีวิตทางอิทังวารางวาสเกุวายังกนะฑมนิทางนโมสมังตะอติาคดีนะอิทัปปิพุทธะตนะงมนิตะเอตัสสิเจนะสวัติเหุนตุพะยังวิรากังวัตังะณีตังยะตถาสยะมุนีสัมหิโตนาเตนะธรรมนะสมะติกินจิอิทัปปิธรรมรัตนังมณีตะเอตัสสิเนะ เตนะ้นสมอน้ำวิจิติอิทธิพลที่ทำใรัตนังวิริยตักราชสิทธิราชสวัสดิของทุกยบุคคลอาจัดสังกัสถาบัตที่เอตันยุคานิโหติเตตันยุสุภัสสาสาวกาเอตสุญญานิมหาลานีอิทธิพลทสังเกรัตนังวิริยตักราชสิทธิราชสวัสดิของทุกยสศวุติธรรมนัสาธรรมเห็นนิการมิโนกตมัสสสัตมเหิเตปฏิปตะอมตะวิทยาหันละธรรมวิธานนักพุทงพุทธชมาลวิธิสังเกตรัตนังวิริยตักราชสิทธิราชสิทธิราชสวัสติ์ของทุกหินังโบราณนางมังทั สิบหนตุตุสิบสามบวสวดธรรมบวชสหัสวรัตอัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิติอิตาราประชาอัตธทันตสาโปสสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเทวเนวะเทโวนคันทโคนมารสหาโมุณาชิตังอัปปะชิตังคือยิราตถารุปัสะชันตุนตุสิบสี่บสวดเกสะอุตสูตรภาสิตังนิตังเตนะภะควตาชนะชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัพพุเทนะเอตตุหิมาอนุสาวเวนะมาปารมะ ปรายะมาอิติกิริยาะมาปฏิกะสัมปทานีนัมาตะกะเหตุมานัยยะฆาหินมาอาการะปริวิตะเกนมาทิฏฐินิชานักขันติยามาภาพภารูปรตายะมาสมานุนครูยะถาตุหะตุเมหิอัตนาวชะเนยยะถาอิเมธรรมาอากุสลาอิเมธรรมาสัพพชาอิเมธรรมาวินยูขะหิตาอิเมธรรมาสม,าสมุตะสมาทินาอาหิตยะตุขายะสังพะันติอัตตุเมหิ ปะชาเหยาทธยาถาตุหิอตานาวะชาเนียธาอิเมธมากุสละอิเมธมาอนาวะชาอิเมธมาวินยูปัสสถาอิเมธมาสมมาตาสมาธินาหิตายสุขายะสังวัตติอัฐตุเมหิอุปะสัมปัชชะ วิหารเลยยา,ยาถาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวตธรมปะมายุงชรูป,ปะนีตัสสะนาสันติตานาะเอตังพยังมรณะเบขามาโนบุญญาณิกะวิราถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตธรมปะมายัางชรูปะนีตาสานะัสสะนาสันติตานาะเอตังพยังมรณะเบคามาโนโลกามิสังปะชานิปะชานิหีสันติเปขูโยถ้ากายเยนสัญญมวจ,จยัยยอุตตติลาสัตต,สตัสตสัปเปตาสสะสุขายะหุติเตยังชีวมาโนปะการ ตุติปุญญังธรรมโมหเวระคติธรรมจารีธรรมโมสุจินโตสุขามาวะหติเอสานิสังสมธรรมเมสุจินเนนะทุกติณทุกติธรรมจารีสัพเพสักรานิสติอเยถาปัญญายาปสติอัฏฐ์ยิมิเตติทุกขเเอสามังโควิสุทธิยาสัพเพสังกราทุกขติยอสาปญนิสังสงธริมิิกตทุเอสมงโควิสนเิยาสัพเพธรรมะอนัตติยถาปัญญายาปสติอัฏฐ์ยิมิเตติทุกขเเอสามังโควิสุทธิยา สิบหกวสดอปนากชาดุกอปนักตถานีเกทุติยังอาหุติกิกาเอตัญญายมีทวีตังคันหืยะอปนักกงพระโเวสารังยันติปัตพระตานิวนานิจอารามารุขาเจยานิมนุสราอะภยตัดชิตาเนตังโหสารังเิมานปันสารังุธตมังเนปันสารังมาส สารมาคัมมะสัมภักผู้ขางมุจติสิบเจ็ตวสุภะติการละตระคาถาอธิษฐานว่าคือข้ามือยะนับปฏิจจเกณฑ์นา้ากางบุคคลใน บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่ง่ล่วงแล้วไม่ควรม่อหวังสิ่งที่ยังไม่ถึงไดะถ้ที่ทําห็ันต่างอ่อจากอนาคตทางสิ่งในล่วงไปแล้วสิ่งนั้นไปอันไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่ถึงเป็นไปยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นโยธรรมะตัดถัดวิปกสสติอสังกิรังอสังคุปังตังวิธานุภะคุหยเยกบุคคลในเห็ุฉันทปัจจุบันไม่งอนเงี้ยไม่ก่อนแข็งในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเพื่อจะริ่มทำนั้นเมื่องและบุคคลเธออาเชวะกิธรรมะธรรมบุคคลยามัิน ตังเวพระการตัวติสันโตอจิกัตเตมุนิติพระผู้ในทีู่้สงบย่อมเดียวอุกนพูดมีปกติอย่างนี้มีความเป็นไม่เกิดการทะาวันนนั่นแหละว่าผู้มีรทีิหนึ่งจะเดินด้วยกันชนิดแล้8สิบบสวดพินหาปัจเจเวขคณปัถาชาลาธรรมโมหิชาลาลอนิติตาเรามีความเกิดป็นเวลาจุลมไปไม่ได้พยาธินามโมหิพยาธามาติตาเรามีความจุกไข้เวลาจุล่มจุกกไม่ได้ไม่ได้ทำ เราสาระเว้นีอะต่าคือว่าจะต้องได้พระคาจากขหรักของจรูญใจขนาดทังปวงกรรมสมโยนี้การมยาทาทายาโทกรรมโยนี้การมาันุกกรมาปฏิเสนาเรามีกรรมไม่หองทำมีกรรมผุ้ยหมมีกรรมเป็นเดือเกียวมีกรรมพทิธรรมมีกรรมวิตุอสัยยังกรรมกริสามิการได้ยานาวาปะปาปะกังว่าตัดสัตยาธาพวิสัมมิเราจะทำกับอันใดไว้เป็นผู้ดดยเป็นบาปเราจะไปทยาดคือว่าจะต้องรหบาผลกอนนั้นสืบไปเอวะบางคำเหินเงียบปีหนังก็จะได้กิดตะพังเราท่านหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอะสิบเก จานิทุกขาพยาตาจานิปาสุกาตาจานิสุกาหตุสพปติปน,นโนเอตาวตาจะอหิสัมทกุญ,ญสัมสเวานุโมทนต,ตุสภาสัมปติิยาทานัทนตุสถา,า,านสิตุสพาทาพวันิธาหุตุจุเทวตาตาสพุทธาพ,พ,าพ,พาระปตาปันจนนยังพระานา,าเนนงพิัสพส ยี่สิบบวสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาชันติวิหารวาชนีทุปเบคาเรโพธิคาเรตหิงต,ติหิงตาธรรมมาทานีนะพวันตุภูชิตาสุตินกรโรเตถะวิหารมันทะเลเทราชมชานวกาจาจพิขโวสารามิกาทานะปฏิอุปัส,สกคาคามาจากเทสานิขามาจากอิสราสัมปาณนนภูตาสุขิตาพะวันตุเตชลาภูชายปิจากอันทาสัมปวาสังเส สังเสรธาชาตาอัฐโอปะปาติกานิยานิสังธัมมาวรังปฏิจเตสเพติทุกขสักการุณตุสังขยังทาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทราจับุคลาสังโฆตุสัมังโควะอัถายาจหิตายาจัมอเหรักตุสธรรมโมสเพติธรรมชาริโวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมอริยปะเวทเต ยี่สิบเอ็ดวสวดสัพพะปฏิทานาคาถาปุญญสิทานิกัตะสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนหงตุสตานันตาปะมานากาเยปิยะพุณาวันตาจะจไมหังมาตาปิตาธโยทิฏฐาเมจายติฏฐาวาอันเยมัตมัตนับท้าเวริโนสตาทิทันติโลกัสมิงเตมมพูมาจาตุโยนิกาปัเจกาจัตตุโวการาสังสารตาพระวะภพระเวยาตันเมปัฏิทา,านมี อนุโมทันตุเตสะยังเยจิมังนักประชานันติเทวาตตสังนิเวทยุงม,มายาทินานักบุญญานังอนุโมทนาในโหหีตุนาสเพสตาอสัสธาหตุอเวราสุขชีวิโนเขมปรปทันจักปโตุเตสาสาสิตะทะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเพื่อชดเราได้เป็นผู้ได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแล้วสัตวทั้งหลายอื่นที่เป็นกางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกกลในภุมสาเกิดในกำเนิดสีมีขันหาและขันหลขันสท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพบหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่บุญของเจ้าแล้วขอสัตวานั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดขอสัตวเราได้ย่อมไม่ทราบการใน้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงได้แก่สัตว์เหลนั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงยังมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจึงถึงทางอันระเกษิเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสาเร็จเทิม ด้วยอนุภาพแห่งศสรีอธิฐานอนุภาพแห่งความเป็นดแล่มนสงแห่งการบูชาพระธัตนาตัยด้วยการสาดยาบวชสวดมนต์พระสุภพระปิแลศพระกาเหล่านี้ขอคุณสุขสวัสดีสมบูรมีแขกพระเจ้าขอให้โปจ้าทกภไปทั้งปวงขอพระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรขอตัวเทียเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธายมนตธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปดอนวยพโใหตุก่พระเจ้าและวัตถุมงคลพระกียพระดีพระน้าดวงมูลน้ที่สมเด็จพระยามนสังวรวัดวรนิเวศมิหานตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างะสริม สิลปการเดือสาธุ